โลกเรามีอะไรอีกหลายอย่างมากมาย เป็นภาพที่แปลกแหวกแนว หรือเป็นอะไรที่ตลกไปเลยก็ว่าได้ เอาล่ะนะคราวนี้ก็มา ชม 20 ภาพแปลกๆจากทั่วโลกกันเลยนะฮะ ดูแค่ความสนุกเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรับชม กันก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ พอมองครั้งแรก ก็รู้ได้เลยว่านี่คือหนังไทเทนิกเรื่องดังนี่เอง แต่แค่เปลี่ยนเวอร์ชั่น ไอเราก็คิดว่าเก่ง ที่ไหนได้ล่ะ แต่ก็ต้องชม ความเป็นเพื่อนกันนะ ดีจริงๆเลย เห็นภาพนี้แล้ว น้ำตาจะไหล ช่างเป็นคนใจบุญ แต่ก็ไม่ถูกวิธีสักเท่าไหร่นะครับ ชีวิตยังมีค่า ใครละจะกล้าไปเอาเงิน มาแบบนี้ ตกลงจะให้เลิก จริงๆใช่ไหมเนี่ย เห็นภาพแล้วก็คิดเลยทันที ว่าคนถ่ายก็ช่างคิด ถ่ายได้เหมาะสมกับสถานการณ์จริงๆเลย ส่วนภาพนี้สอนให้รู้ว่า คนแก่ก็มีหัวใจนะ พอหลานหลานขึ้น เอ้าลงกันเลยพวกเรา สับปะรดที่มีรูปร่างแปลก เหมือนพวกการ์ตูนเลย รู้จักแต่พระกระโดดกำแพง แต่ไม่เคยเห็นตัวเงินตัวทองเกาะกำแพง แล้วนี้บ้านใครล่ะ โชคดีนะ คิดว่าจะไปคาแคร์แต่มาคาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง การถ่ายรูปที่ได้มุม ไม่เชื่อว่าถ่ายออกมา จากต้นไม้ จะได้ปีศาจมา เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้ ที่มาของคำว่า อย่าจอดหน้าบ้านจำไปอีกยาวเลย ตั้งแต่เกิดมา ก็เพิ่งได้รู้ว่า ต้นไม้ก็มีก้น เหมือนกัน ต้นไม้ก็มีรูปร่าง หน้าตา ที่ต่างกันไป แต่เราว่าต้นนี้เหมือนการ์ตูนตัวนี้เลยเพื่อนๆว่ายังไงกันล่ะ ต้นไม้ที่เป็นรูปร่างแบบนี้แปลกจริงๆเลยนะ เหมือนเด็กกอดขาแม่ ขอซื้อขนมเลย The Mask Singer หน้ากากต้นไม้ ก็มา แต่รายการจบไปแล้วจะไปร้องที่ไหนล่ะ ทำออกมาได้ดีนะ แต่มันเป็นแค่รูปใช่ไหม อันนี้งงจริงๆ ทำไมมันได้จังหวะขนาดนี้ เอาซะแมวหุ่นดีเลย ห้องน้ำแบบนี้ คงถูกใจสาวเล็ก สาวน้อยกันเลย สร้างมาได้ดีเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ยืนมาจนรากจะพันหมดแล้ว ก็จบกันไปกับ 20 ภาพ ที่ทั้งแปลก และทั้งงง ไปพร้อมๆกัน เอาล่ะ หากใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สำหรับคลิปนี้สวีดัส